เฮียครับ เฮียคิดว่าอะไรที่มีค่ามากที่สุดในโลกครับผม
ถ้าถามผมนะครับ ผมคิดว่าถ้าถามผมนะครับ ผมว่า เวลา มีค่ามากที่สุด แต่ถ้าเกิด ไปถามคนอื่น บางท่านก็อาจจะบอกว่าเงินสิครับ มีค่ามากที่สุด ทองสิครับ ที่ดินสิครับ บ้านสิครับ หรือนู่นนู่นนี่นี่อะไรเนี่ยครับ แต่ผมถามท่านว่า ถ้าท่านไม่มีเวลา คำว่าว่าไม่มีเวลาคืออะไรครับไม่มีเวลาอยู่ในโลกนี้แล้วเนี่ย ท่านคิดว่า อะไรจะสำคัญครับ เพราะฉะนั้น ในความเห็นของผมผมเลยมองว่า สิ่งที่มีค่ามากที่สุดคือเวลา เพราะเวลาเนี่ย ก็คือจะทำให้เราเนี่ย สามารถ ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ ทำในสิ่งที่เราต้องการทำให้สำเร็จ ถ้าเวลายังมีเหลือ ถ้ามีเวลาให้เรา แต่ถ้าเราไม่มีเวลา เราจะไม่มีอะไร นะครับ อย่าปล่อยให้เวลา ผ่านท่านไป วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า อย่าเกิดมาเพื่อนับอายุ ให้คิดว่า วันนี้ท่านใช้เวลา คุ้มค่าหรือยัง พรุ่งนี้ ท่านจะใช้เวลา ทำอะไรบ้าง อีกสองวัน ท่านจะใช้เวลาทำประโยชน์ให้อะไรกับท่านบ้าง และ ท่านจะมีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่บ้าง คิด วางแผน และทำให้ดี เพราะว่า เวลาคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดครับขอบคุณครับ